ศาลา13คุณปู่สามคน สวัสดีครับผมชื่อนาย วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่น่ากลัว ซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว และจากเหตุการณ์นี้ มันทำให้ผม กลายเป็นคนกลัวการอยู่คนเดียวไปเลยครับ เริ่มเล่าเลยนะครับ เมื่อปีก่อน ก่อนที่คุณปู่จะเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ท่านเคยพาผมไปที่บ้านไม้สีขาว ซึ่งเป็นบ้านที่ท่านได้รับมรดกมาจากคุณทวด และบ้านหลังนี้เอง เป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง วันที่เกิดเรื่อง คุณปู่ให้พี่เพียร คนขับรถของท่าน พาพวกเราไปที่บ้านหลังนั้น พอพี่เพียรขับรถเข้ามาในซอย เพื่อที่จะมาบ้านหลังนี้ ผมก็พบกับความผิดปกติ อย่างแรกก็คือ ละแวกนี้ไม่มีบ้านของคนอื่นเลย อย่างที่สองก็คือ บรรยากาศโดยรอบมันดูวังเวงแปลกๆและพอมาเจอกับบ้านหลังนี้ ผมก็รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย พอผมมาถึง ก็เห็นบ้านไม้สีขาวสูง2 ชั้น หลังคามุงด้วยกระเบื้องวาว และลายล้อมไปด้วยพันไม้ต่างๆนานา ดูสบายตา ส่วนด้านนอกตัวบ้าน ล้อมรั้วด้วยสีไม้เดียวกับตัวบ้าน คาดคะเนจากสายตาของผมแล้ว น่าจะสูงประมาณเมตรกว่าๆจู่ๆคุณปู่ก็ถามผม หลังจากที่ถึงบ้านหลังนี้ว่า หลานชอบบ้านหลังนี้ไหม บอกตามตรงว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับบ้านเก่าๆเท่าไหร่ แต่ผมก็กลัวคุณปู่จะเสียใจ ก็เลยพยักหน้าแทนคำตอบ จากนั้น คุณปู่ก็พูดต่อว่า ถ้าชอบ ปู่จะยกให้ คุณปู่ของผม พูดโดยน้ำเสียงราวกับว่าจะสั่งเสียซะอย่างนั้น หลังจากลงมาจากรถ ผมก็รู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง มันลุกชูชันขึ้นมาเอง เพราะจู่ๆบรรยากาศโดยรอบก็เย็นลงเฉียบพลัน อย่างกับว่าลมหนาว มาเร็วกว่าปกติอย่างนั้น ทั้งที่ตอนนี้ ก็เพิ่งจะเข้าสู่เดือนเมษายนนี่เอง หลังจากเข้ามาข้างใน ผมก็พบว่าภายในบ้าน ดูสะอาดสะอ้านดี สงสัยคุณปู่ คงจะให้คนมาทำความสะอาด หลังจากเดินดูบ้านได้ระยะหนึ่ง จู่ๆคุณปู่ก็พูดกับผมว่า ดูตามสบายเลยนะ เดี๋ยวปู่ขอตัวไปทำธุระใกล้ๆนี้ก่อน พอพูดจบ คุณปู่ก็เดินออกไปเลย ทิ้งให้ผมยืนงง แถมยังต้องมาอยู่ตามลำพังอีก บอกตามตรงว่า ตอนที่คุณปู่อยู่ด้วย ก็ยังอุ่นใจ ผมจึงไม่ได้กลัวอะไรมาก แต่ตอนนี้เนี่ย บรรยากาศกลับดูวังเวง น่าขนลุกยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงกระทืบเท้าของคน ดังอยู่บนชั้นสอง ทีแรกที่ได้ยิน ผมก็ตกใจหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะนึกไม่ถึงว่า จะมีใครนอกเหนือจากผมอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่พอมันนึกดีๆว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกลางวัน ผีเผลอมันคงไม่ออกมาหรอก น่าจะเป็นคนซะมากกว่า เพราะเสียงน้ำหนักจากเท้า มันดังชัดมาก ผมคิดว่าต้องเป็นโจรแน่ๆเพราะบ้านนี้ มีของเก่าอยู่เยอะ โจรมันคงรู้ว่าไม่มีใครอยู่ ก็เลยแอบงัดเข้ามา ผมรีบโทรหาคุณปู่ เพื่อจะบอกเรื่องนี้ให้ท่านทราบ แต่ผมพยายามโทรหาท่านเท่าไหร่ มันก็โทรไม่ติด คิดว่าสัญญาณแถวนี้คงจะไม่ดี หลังจากนั้น ผมก็ลองโทรแจ้งตำรวจดู ผลปรากฏว่าตำรวจรับสาย แต่ปลายสาย ก็ได้ยินแต่เสียงซ่าๆแทน เอาวะ ผมทำใจดีสู้เสือ อย่างน้อยก็เคยเรียนศิลปะป้องกันตัวมาบ้าง หลังจากที่ตัดสินใจจะสู้กับโจร ผมก็มองหาอาวุธ จนไปเจอกับดาบโบราณที่แขวนอยู่บนผนัง พอดึงดาบออกจากฝัก ก็พบว่ามันดูคมมาก ไม่กี่นาทีต่อมา ผมก็ค่อยๆย่อง ขึ้นไปที่ชั้นสอง เพื่อมาให้โจรมันรู้ตัว แต่พอขึ้นมาด้านบน กลับไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าอีก ตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจ แต่บางทีโจรมันอาจจะกำลังเลือกของที่จะขโมยอยู่ก็ได้ ก็เลยไม่ได้เคลื่อนไหวอีก ผมเห็นประตูห้อง ที่ติดกับบันไดกำลังเปิดแง้มอยู่ ก็เลยคิดว่าโจร มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆ ผมค่อยๆย่องไปทีละก้าว ทีละก้าว พยายามทำให้เสียงฝีเท้า มันเบามากที่สุด แต่พอมาถึงก้าวสุดท้าย เสียงเอียดมันก็มาดังที่หน้าห้อง วินาทีนั้น ผมตกใจมาก หัวใจเต้นเร็วและแรงทันที ทีแรกคิดว่าโจรมันต้องสะดุ้งเหมือนกับผม และต้องมีเสียงอะไรเกิดขึ้นภายในห้องบ้าง แต่ที่ไหนได้ ไม่มีเสียงใดๆเล็ดรอดออกมา ผมตัดสินใจผลักประตูออกเบาๆจนเกิดเสียง พอประตูมันเปิดจนสุด ภาพที่ผมเห็นก็คือ ห้องพระโล่งๆมีแค่โต๊ะหมู่บูชากับพระองค์เล็กๆอยู่ติดผนังใกล้กับกลางห้อง ถัดมาตรงมุมขวาของห้อง มีโต๊ะตัวเล็กๆความสูงประมาณเอวของผมวางอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจก็คือ ผมเห็นโถกระเบื้องสีขาว ด้านบนมีพวงมาลัยแห้งๆสีน้ำตาลเข้มวางประดับอยู่ ไม่ต้องบอกก็เดาได้ว่า สิ่งที่อยู่ภายในคืออะไร สรุปก็คือในห้องนี้ ไม่มีใครอยู่ พอผมรู้ได้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้น น่าจะเป็นเสียงของอะไร จังหวะนั้นผมก็รีบบึ่งออกไปจากห้องทันที อย่างน้อยก็ขอออกไปรอคุณปู่ที่นอกบ้านดีกว่า แต่ยังไม่ได้ทันที่จะหนีไปเลย จู่ๆประตูตรงหน้าก็ปิดดังปัง เฮ้ย ผมร้องตกใจ ก่อนที่ผมจะพยายามปลอบตัวเองว่า มันเป็นพัดลมพัดแน่ๆแต่พอหันกลับไปมองที่หน้าต่าง ก็พบว่าทุกบานถูกปิดสนิท และทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงของคน กำลังวิ่งอยู่ในห้อง จนเสียงมันชัดขึ้น ราวกับสิ่งนั้น มันกำลังวิ่งรอบๆตัวผมอยู่ วินาทีนั้นผมทั้งช็อก และใจเสียมากๆจะวิ่งหนีก็ทำไม่ได้ เพราะขามันแข็งไปหมดแล้ว และแล้วทุกอย่าง ก็กลับมาเป็นปกติ เพราะจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงของใครบางคนกำลังเดินขึ้นมา พอเสียงฝีเท้ามาอยู่ที่หน้าประตู ผมก็รีบร้องออกไปทันทีว่าช่วยด้วย ผมมั่นใจว่า คนที่ยืนอยู่ข้างนอกนั้น ต้องเป็นคุณปู่ของผมอย่างแน่นอน เพราะผมจำเสียงรองเท้าของท่านได้ พอประตูถูกเปิดออก ผมก็เห็นใบหน้าที่ดูคุ้นเคยของคุณปู่ ท่านเดินเข้ามาหาผม จากนั้นท่านก็บอกกับผมด้วยคำพูดที่ดูแปลกออกไปจากทุกทีว่า แกขึ้นมาไหว้คุณแม่กับน้องเหรอ ผมส่ายหัว จากนั้น ก็เล่าเรื่องที่เจอให้ท่านฟัง ยังไม่ทันที่ผมจะเล่าจบ คุณปู่ก็ถามผมว่า รู้ไหม ว่าพวกเราคิดถึงแกมาก ผมงงมาก ที่จู่ๆคุณปู่พูดอะไรแปลกๆออกมาอีก ดูไม่เหมือนคุณปู่คนเดิมเลย ไม่รู้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็รู้ไว้สิว่า ฉันคิดถึงแกแค่ไหน <laughs> คุณปู่หัวเราะเสียงดัง สีหน้าและแววตาของท่านในตอนนี้ ดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คุณปู่เดินย่ำเท้ากลับไปตรงโต๊ะหมู่บูชา โดยที่ไม่ได้พูดหรือเล่าอะไรต่อ ทิ้งความสงสัยให้ผม แถมตอนนี้หัวใจของผม ก็ดันเต้นไม่เป็นจังหวะอีก เหงื่อในมือ เริ่มไหลจนรู้สึกเปียกชุ่มไปหมด ผมเห็นคุณปู่ ก้มลงไปหยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมาไว้ในมือ จากนั้น ท่านก็เงยมองหน้าผมแบบตาขวาง พอท่านลุกขึ้นมา ท่านก็เดินปรีเข้ามาหาผมด้วยความเร็ว บอกตามตรงว่าจังหวะนั้นเอง ผมทำตัวไม่ถูก อยากจะหนี ก็หนีไม่ได้ เพราะในใจกำลังกลัวและสับสน คุณปู่หยิบมีดในมือ มาแทงที่ลำคอด้านซ้ายของตัวเอง ก่อนจะปาดจนเลือดทะลักออกมา และมีบางส่วน กระเด็นมาโดนหน้าของผมด้วย เอ้ย ผีหลอก ผมกรีดร้องมาสุดเสียง อย่า ยังมีอีกคน ที่อยากจะเจอแก เสียงของคุณปู่ มันขาดขาดหาย ทำให้ได้ยินไม่ค่อยชัดนัก จากนั้น ท่านก็แสยะยิ้มออกมา เพื่อให้เห็นฟันทุกซี่ ซึ่งดูแหลมคมเหมือนฟันของฉลาม ท่านกำมีดที่แหลมคม มาแทงที่ท้องตัวเอง จากนั้น ก็ทำการแสดงขวานท้องโชว์ สีหน้าดูเหมือนมีความสุขที่ได้หลอกผม เลือดจากช่องท้อง ไหลลงมากองที่พื้นเป็นจำนวนมาก ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้อง ตอนนั้นผมทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงอาเจียนออกมา สาเหตุมาจากภาพตรงหน้า มันดูสยดสยอง เกินกว่าที่ร่างกายและจิตใจของผมจะรับได้ ยังไม่ทันที่ผมจะอาเจียนจะมาจนโล่ง จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเล็กแกลม ฟังแล้วรู้แสบแก้วหูมาจากด้านหน้า พอผมเงยหน้าขึ้นมามองภาพตรงหน้า ก็เห็นเป็นเด็กทารก ขนาดตัวเท่าฝ่ามือของผม กำลังคลานอยู่บนพื้น เนื้อตัวของเด็กทารก เต็มไปด้วยเลือดสีแดง ผมกรีดร้องมาสุดเสียง เพราะทั้งตกใจและหวาดกลัว
พี่จ๋า มาเล่นกันเถอะ
จู่ๆไอเด็กตัวเล็กเท่าฝ่ามือของผม ก็พูดผ่านโทรจิต ทำไมถึงรู้น่ะเหรอ ก็เพราะเสียงของมัน ดังก้องไปทั่วโสตประสาทของผมนั่นสิ ขนาดตัวของมัน ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นเด็กอายุราวๆ4 ขวบ เนื้อตัวจากที่เปื้อนเลือด ก็กลับมาเป็นปกติ พอได้เห็นหน้าชัดๆก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ มันดูหน้าตาคุ้นๆแต่จะนึกยังไง มันก็นึกไม่ออก
มาเล่นกันเถอะ
คราวนี้ เสียงของมันดังกว่าเดิม น้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ผมค่อยๆเดินถอยหลังให้ห่างจากพวกนั้นทีละก้าว ช้าๆเบาๆ พยายามให้พวกเขารู้ตัว จะหนีไปไหนเหรอ <laughs> ผีที่หน้ามันปู่ เป็นฝ่ายทักผม พอได้ยินก็ตกใจ จนตัวสะดุ้งโหยง ฝีเท้ามันก็หยุดชะงักโดยอัตโนมัติ ต่อมาไอ้ขาเจ้ากรรม ก็ดันมาแข็งอีกรอบ พอไอ้ผีเด็กมันได้ยิน มันก็รีบวิ่งเข้ามาประชิดตัวของผมอย่างรวดเร็ว ยังไม่ทันที่จะนับ1 2 3เลย มันก็มายืนชิดติดกับผมเสียแล้ว จากนั้นมันก็ใช้มือเล็กๆทั้งสองข้าง มาเกาะที่ขาผม พร้อมกับพูดกับผมผ่านโทรจิตว่า มึงจะไปไหน ผมมั่นใจ 100% ว่า เสียงที่ได้ยินนั้น เป็นเสียงของคุณปู่แน่ๆ แต่ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรต่อ ร่างกายของไอ้เด็กผีนั้น ก็ยืดขยายจนมีความสูงไล่เลี่ยกับผม ดวงตาที่เกือบจะถลนออกมาของมัน จ้องเขม็งมาทางผม จากนั้นมันก็พูดต่อ กูอยากเล่นกับมึง มึงต้องมาเล่นกับกู มันพูดจบ ก็ยืนหน้าที่ดูน่ากลัวของมัน แถมมีหนอนหลายร้อยตัว กำลังชอนไชไปมาบนใบหน้าของมัน มาใกล้ๆกับดวงตาของผม คราวนี้ ผมถึงกับหมดสติไปทันที หลังจากที่สลบไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้ พอลืมตาขึ้นมาอีกที ผมก็เห็นคุณปู่อยู่ข้างๆตัวผม สีหน้าดูกังวลมาก เฮ้ยผีหลอกผีหลอก พอผมเห็นหน้าของคุณปู่ที่เหมือนผีของสองตนนั้น ผมก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด แถมภาพของผีพวกนั้น ก็ตามมาหลอกหลอนผมด้วยเดี๋ยวนั้น จนสติของผมหลุด คุณปู่รวมไปถึงพยาบาล ช่วยกันปลอบผม แต่อาการของผมในตอนนั้น ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย สุดท้าย คุณหมอก็เลยฉีดยาที่ทำให้ผ่อนคลาย จนผมหลับไปอีกรอบ คราวนี้ หลังจากตื่นขึ้นมาอีกที เหมือนคุณปู่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านก็เลยสวมหน้ากากอนามัย กับแว่นตากันแดด จากนั้น ท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ท่านกลับมาจากธุระ ก็ไม่เห็นผมอยู่ตรงชั้นหนึ่ง ก็เลยตามขึ้นมาดูที่ชั้นสอง พอเห็นผมสลบ ท่านก็พยายามปลุก แต่ปลุกเท่าไรผมก็ไม่ตื่น ก็เลยรีบบอกให้พี่เพียร พาผมมาส่งที่โรงพยาบาล พอผมรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณปู่ฟัง พอท่านได้ยิน ท่านก็ผงะไปเล็กน้อย สุดท้ายท่านก็เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟังดังนี้ คุณปู่มีน้องชายฝาแฝดอีก2 คน แต่ก็ตายตั้งแต่เกิด1 คน ส่วนอีกคนก็โตขึ้นมาจนเป็นหนุ่มหน้าตาหล่อเหมือนกับผม แล้วท่านก็ถูกผู้หญิงฆ่าปาดคอ เพื่อขโมยทรัพย์สินไป เหลือเพียงคุณปู่คนเดียว ที่ยังมีชีวิตรอดมาถึงจนวันนี้ สงสัยน้องๆของคุณปู่ คงคิดว่าผมคือคุณปู่สินะ หลังจากนั้นไม่นาน คุณปู่ก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นตามลำพัง สุดท้ายคุณปู่ก็เสียชีวิตด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน เป็นไปได้หรือไม่ว่า น้องๆของคุณปู่ จะพาคุณปู่ไปอยู่ด้วยกัน และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป